ยินดีต้อนรับสู่เมืองเลย เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ตั้งอยู่บนถนนเลยเชียงคาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย มีภารกิจหลักในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองเลย อำเภอเชียงคาน อำเภอท่าลี่ อำเภอนาด้วง และอำเภอปากชม มีโรงเรียนแบ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 87 โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง 49 โรงเรียน และโรงเรียนขนาดใหญ่ 2 โรงเรียน ขนาดใหญ่พิเศษ 1 โรงเรียน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 19,429 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาจำนวน 1,281 คน บุคลากรภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 80 คน ควบคุม กำกับดูแล ส่งเสริม สนับสนุน การบริหารจัดการศึกษา โดย นางชฎากร บรรเลงรมย์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 จำนวน 3 คน มีผู้อำนวยการกลุ่มจำนวน 10 กลุ่ม บริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาโรงเรียนคุณภาพด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน และใช้กลุ่มคุณภาพการศึกษาเป็นฐาน เพื่อให้การบริหารจัดการศึกษาเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยจัดตั้งกลุ่มคุณภาพการศึกษาจำนวน 13 กลุ่ม ครอบคลุมทุกพื้นที่ 5 อำเภอ พันธกิจ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน บนวิถีความเป็นไทย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ความปลอดภัยสำหรับผู้เรียนทุกคน การจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพด้วยหลักสูตรเน้นสมรรถนะ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เสริมสร้างโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และเท่าเทียม พัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพ และเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษา ตอบสนองทิศทางการพัฒนาประเทศ ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เลยหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียว ไล่เลย ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดแนวทางการพัฒนา การศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพใน 4 ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ นางชฎากร บรรเลงรม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 1 ได้กำหนดนโยบาย ดังนี้ ด้านความปลอดภัย พัฒนาด้านกายภาพสถานศึกษา ให้เป็นสถานศึกษาอบอุ่น ปลอดภัย รู้เท่าทันไซเบอร์ มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านโอกาส ส่งเสริม สนับสนุน ความเข้มแข็งการรับนักเรียน เด็กปฐมวัยทุกคน เข้าสู่ระบบการศึกษา สนับสนุน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เข้มแข็ง และไม่มีนักเรียนออกกลางคัน นักเรียนมีความสามารถพิเศษ เด็กพิการ และนักเรียนด้อยโอกาส ได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ ด้านคุณภาพ ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาเด็กปฐมวัย มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อยู่ในระดับดีขึ้นไป จัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะของผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และพัฒนาระบบการวัดและประเมินผล ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และมีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง ด้านประสิทธิภาพ พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เป็นองค์กรชั้นนำ มีอัตลักษณ์องค์กรที่เป็นแบบอย่างกับองค์กรอื่น ได้แก่ การเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมสร้างเสริมกำลังใจสหวาระเดือนเกิดสำหรับผู้ที่มีวันเกิดในเดือนนั้นๆ วันศุกร์ สวดมนต์ ทำวัตรเช้า นั่งสมาธิ จากนั้นผู้บริหารเลยเขต 1ได้พบปะมอบนโยบายและมอบแนวความคิดที่ดีก่อนการปฏิบัติราชการ สำนักงานเขตต้นแบบ 5G Smart เลย One Smart Office Smart Office การพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล ภายใต้แนวคิด สำนักงานยุคใหม่ ยุค AI ยุค 5G มีวิธีการนวัตกรรมเป็นเลิศ ด้านการเป็นต้นแบบ การบริหารฐานข้อมูลกลางภาครัฐ Big Data ระดับประเทศ มุ่งพัฒนารอบด้าน มีการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างหน่วยงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนเลย 1 ให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างองค์กร มีการแข่งขันกีฬา ส่งผลให้บุคลากรมีความรัก สามัคคี ผ่อนคลายจากการทำงาน ส่งผลที่ดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต ปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน ให้สะอาด สวยงามอย่างต่อเนื่อง และจัดกิจกรรม 5 ส ทุกวันพุธ สัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือน เพื่อให้สำนักงานเขตเป็นพื้นที่สำนักงานที่น่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน จัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับรับบริการด้วยไมตรีมิตร มีที่จอดรถสำหรับผู้มารับบริการ ครูและบุคลากรในสังกัด รวมทั้งผู้รับบริการได้รับความสะดวก สบาย รวดเร็ว ในการติดต่อราชการ จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 มีผลการดำเนินงานดังนี้ มีผลการคัดเลือกกตปน.ต้นแบบระดับประเทศ รุ่นที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ อยู่ในระดับ AA จากการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ได้ลำดับที่ 19 จาก 61 เขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนในสังกัดได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยมประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนอนุบาลเชียงคานปทุมมาสงเคราะห์ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1ซึ่งเป็นแรงผลักดันในการขับเคลื่อนการทำงานภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1ควบคู่ไปพร้อมกัน
เลยหนึ่งเป็นหนึ่งเดียว ไลค์เลย
ตอบสนองนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน